เข้ามาถ่ายทำแล้วเดี๋ยว เห็น พระอาจารย์ก่อนเดี๋ยวไปคุยกับพระอาจารย์ก่อนนะครับ เพื่อ ท่านจะให้โชคลาภ <laughs> นมัสการครับอาจารย์
เออเจริญพรโยม มาจังไดมาจังได
อันมาหาถ่ายทำ ลง YouTube ครับ
โอ้
ถ่ายทำลง YouTube ไปเรื่อยๆครับ ผมมีอยากผมมีงานเนี่ย
เออ มันรายได้จังไดลง YouTube
ก็มันบ่ทันมีหรอกครับเพราะว่าบ่ทันมันต้องมีคนติดตามประมาณจัก
มัน โอ้
2-3 หมื่นคน
โอ้
ครับก็แล้วก็คนกดไลค์กดแชร์ให้ 4-5 หมื่นไปซั่น
ซื้อ YouTube ว่าจังได
ซื้อสุเป๋นำโชคครับ
เออ
เป๋นำโชค ที่ผมไปลงเฉพาะแต่ตัวเลขครับ
อืม
หาเลขลง YouTube ครับ เลย
โอ้
ครับ
ได้หลายไปเลยเดี๋ยวยอดไลค์
ได้เพิ่งได้พันกว่านึงครับ ที่แรกเฮ็ดเล่นๆไป ทางอาจารย์นี่มีในนิมิตฝันนี่หยังบ่ครับ
บ่ยบ่บ่บ่ เรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่โอ้ย
<laughs>
หมด หมดน้ำมันแต่ละงวดนี่ หัวก็เศร้าซื้อเลยสองงวด
อ๋อ
มันหลาย
หมด มัน
งวดละพันกว่าพันกว่าพัน
โอ้ยก็ซ้ำนั้นก็ยังหน่อยอยู่พวกผมที่ 3,000 4,000
พันกว่าหน่อยสิเป็นหยังหน่อยบ่ ในบ้านเนี่ย มาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนี่ย
ว่าคลิปมันเบิ่งแล้วเอ้าคลิปเพิ่งได้2 นาทีหนึ่งมันบ่ได้ลงได้ตัวนี้ซั่นดอกไปหาให้มันครบกันหน้าดอก <laughs> ให้ได้จัก 7-8 นาทีว่าซั่นเนาะ <laughs> ลง
เออ
บ่สะกิดตัวใดจักหน่อยบ่ครับ
ว้าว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 
<laughs>
เนี่ยคันเว้าก็สิตัวกันบ่แม่นบ่มีบ่ฝันบ่หยัง ซื้อไปซื้อแต่ละงวดนี่ก็ซื้อไปลอยๆไป
โอ้ครับ
ยินแม่ออกเพิ่นมาตลาดเพิ่นเว้านั่นเว้านี่ ตัวนั้นตัวนี้ก็ซื้อย่อยลงเพิ่นไป งวด
ครับพอดีท่านอาจารย์แนะนำมาว่าอยู่ ตรงหลังศาลานี้มีศาลอยู่ หลังหนึ่งนะครับ มีต้นตะโกมีอะไรด้วยตรงนี้ จะ ผู้ที่มาแสวงบุญมาหาตัวเลขนี่จะได้กันทุกคนนะฮะ ได้โชคได้ลาภกันทุกคนวันนี้พ่อไหวมาก็ ขออนุโมทนาเดี๋ยวพ่อไหวขออนุญาต กราบไหว้ขอพรก่อนนะครับ พอดี พ่อไหวกราบไหว้นะครับ มองมาก็เห็นจอมปลวกนะ จอมปลวกอยู่ ไกลๆ ก็เลย มองอยู่ไกลๆเห็นมาเห็นเป็น เลข254นะครับอยู่ไกลๆเห็นครับแต่ว่าเข้ามาใกล้ไม่เห็น จอมปลวกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอไว้ถอยลงไปอีกสักที่หน่อยนึงครับ พอมองมาไกลๆจะเห็น ตอนที่นั่งขออยู่ตรงนี้นะ จะมองเห็น ตอนพ่อไหวสวดมนต์ขอเปิดเนตรเปิดตาให้มองเห็นเลข พ่อไหวมองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ2 5 4เลข4พ่อไหวเห็นอยู่ครับเลข5เขาเห็นอยู่ ครับแต่ว่าในกล้องมันไกลมันมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวพ่อไหวเข้าไปใกล้ๆนะครับ จอมปลวกตอนนี้นะครับ เข้ามาดูใกล้ๆแล้วมองไม่เห็นครับ ไม่เห็นเลขนะครับไม่เห็นตัวเลขเลย สาธุเด้อเปิดหูเปิดตาให้ลูกเห็นเด้อ ลูกกาเทวดาเจ้าที่เจ้าทางที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในแห่งนี้ก็ได้ ให้ลูกเห็นตัวเลขเด้อ พอไว้เห็นมองเห็นเป็นเลข9ครับ เห็นเป็นเลข9นะครับ เลข9ตัวใหญ่นะครับเลข9ตัวใหญ่ แล้วก็มองเห็นเป็นเลข5ครับ9 5ครับ เลข5อยู่ข้างล่างนะครับเลข9อยู่ด้านบน เลข9อยู่ด้านบนนะครับ เลข5อยู่ด้านล่าง รู้สึกว่าข้างบนนี่จะเป็น9 2ตัวนะฮะ9ตัวใหญ่2ตัวเลย ครับ9ใหญ่2ตัวแล้วก็ มี เลข5อยู่ด้วยครับ ถ้า อยู่ตรงจอมปลวกนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาแป้งมาด้วยก็เลยไม่ได้ลูบแป้งนะครับ ขอหวยต้องลูบแป้งแต่นี้พ่อไหวไม่ได้เอาแป้งมาด้วยก็เลยเห็นดิบๆนะครับ เห็นดิบๆเลย คู่กันนี่เป็น9 2ตัวนะครับ9 2ตัว 9 2ตัวนะครับ ตามนั้นนะครับ พอไว้เห็นยังไงก็ว่าไปอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาแป้งมาลูบปกติแล้วมาจอมปลวกในจุดธูปอะไรก็ต้องลูบแป้งเดี๋ยวพ่อไหวมีโอกาสวันหลังมาพ่อไหวก็จะมาขอที่นี่อีกทีหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจากต่อจากนั้นพ่อไหวก็ หันหน้ากลับอุดรนะครับก็เลยเห็นวัดโนนดู ก็เลยแวะเข้ามาครับแวะเข้ามา ดูว่าเราจะได้เลขอะไรมั่งฮะ วัดโนนดูนะครับ ที่วัดโนนดู บรรยากาศก็ ร่มรื่นดีครับ ร่มรื่นดีเกีย มีต้นไม้ใหญ่ นานาชนิด ร่มครับ แดดก็คงจะไม่ร้อนเท่าไหร่ถ้ามีแดดมีอะไรนะฮะเพราะว่า มันมีร่มครับมีร่มไม้เยอะแยะเลยฮะ ก็มีหลวงพ่อรูปปั้นหลวงพ่อนะครับ เป็นสีดำ อยู่3 องค์ เอาไว้ก็เดินเข้ามา ดูแล้วก็เดี๋ยวเดินหาตัวเลขก่อนครับว่าจะได้ตัวเลขอะไรบ้างครับ ฐานล่างของพ่อหลวงพ่อยกขึ้นมาดู รู้สึกว่า จะมีตัวเลขอะไรอยู่ครับ ตัวหลังนี่ก็จะเป็นเลข5ชัดแล้วครับนะครับเนาะ หลังนี่เป็นเลข5ละ แต่ว่าตัวใหญ่นี่เป็นเลขอะไร ดูใหม่ทีสิ เลข8ครับ เลข8เลข85ครับเลข85 85นะครับ ชัดเลยครับ85ครับเห็นไหมครับ85ชัดเลยครับ ตาก็เห็นเป็น85ครับ เออนะครับเดี๋ยวดูองค์อื่นครับว่าจะมีอะไรเลขอะไรมั่ง มีองค์เดียวครับ